สวัสดีครับทุกคนครับ เรื่องนี้ไม่ได้ คิดเล่าขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เหมือนซุบซิบกันมาในพระราชวังนะครับ ตั้งแต่ยุคก่อนๆแล้ว โดยจะขอเล่าย่อๆนะครับ จากหนังสือของคุณอเนกนาวิกมูลนะครับ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ โดยท่านได้บอกเอาไว้นะครับ ว่าตัวข้อมูลนี้ก็มาจากหนังสือของพระอมรฤดีอีกทีหนึ่ง แล้วก็ได้บอกไว้ว่า ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ทราบมาจากบุคคลที่มีบรรดาศักดิ์สูง ควรเชื่อได้นะ แล้วก็ได้อ้างไว้เลยนะครับว่าคนเก่าๆที่เคยรับราชการอยู่ในราชสำนักจะทราบเรื่องนี้ดีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครปริปากมากเท่าไหร่นัก แต่ตอนนี้มันก็เป็นเวลาที่ผ่านมานานพอสมควรเนาะ เรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยกันมาได้ประมาณเกือบ10ปีแล้วนะครับ หรือไม่แน่ใจว่านานกว่านี้ไหมนะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นก็จะประมาณ10ปี10กว่าปีนะครับ ก็ได้ถูกนำมาเล่ากัน โดยเรื่องแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ บอกไว้ว่าเคยมีผู้พบเห็นพระวิญญาณของรัชกาลที่3เนี่ยเห็นว่าทรงยืนอยู่ตรงข้างประตูนะครับ ที่ห้องบรรทมแล้วก็ยืนเท้าสะเอวอยู่ที่หน้าต่างบ้างนะครับ หรือบางครั้งท่านก็ทรงพระดำเนินไปตามเฉลียงของท้องพระโรงนะครับ แล้วก็หายไปดื้อๆเลย ซึ่งตัวข้าราชการข้าราชบริพารที่เห็นเนี่ยก็จะเล่าตรงกันนะครับว่าท่านก็จะทรงพระภูษาสีแดงนะครับลอยชายปราศจากฉลองพระองค์นะครับ ก็คือท่านก็จะไม่ใส่เสื้อ เมื่อข้าราชบริพารเหล่านั้นเห็นก็ไม่กล้าทักนะครับ ก็ได้เพียงแต่ หมอบกราบลงไปแค่นั้น อีกท่านหนึ่งที่พบเห็นก็จะเป็นคุณท้าวโสภานิเวศ หรือว่าเล็กณนครนะครับ เป็นเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ว่าไม่มีพระราชโอรสหรือพระราชธิดานะครับ แต่ว่าพอรัชกาลที่4สวรรคตแล้วก็ยังคงรับราชการต่อไป มีช่วงปลายรัชกาลที่5นะครับ มีการเฉลิมฉลองขึ้นเนาะ แล้วก็พอได้เวลานอนเนี่ย ท่านก็ไปกางมุ้งอยู่ที่แถวแถวท้องพระโรงนะ พอกำลังจะเคลิ้มหลับปุ๊บก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคล้ายกับคนใช้ไม้เท้าหรือว่าอะไรเนี่ยมาเคาะกับพื้นกระเบื้องนะครับ ท่านก็เริ่มคิดว่า ไม่ปกติแล้วนะ ทันใดนั้นก็ไปเห็นร่างร่างหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะท้วมๆแล้วก็นุ่งผ้าสีแดงหันหลังมาทางที่ท่านกำลังนอนอยู่นะครับ แล้วก็เดินไปทางห้องประชุมแล้วก็ลับหายไปเลยนะครับ ซึ่งท่านก็แน่ใจนะครับว่าเป็นรัชกาลที่3แน่ๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนที่เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถหรือทูลกระหม่อมเล็กเนี่ยมายังห้องห้องหนึ่งนะครับ ที่มีพระบรมรูปของพระเจ้าแผ่นดินทั้ง5รัชกาลอยู่นะครับ ก็เป็นที่โล่งเนาะเหมาะสำหรับในการเล่นนะครับ ท่านก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ตอนนั้นก็เล่นซ่อนหากัน ตอนนั้นท่านเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยอายุก็ประมาณ 5-6 ปีนะครับยังไม่ได้โกนจุกตอนที่กำลังเล่นซ่อนหากันอยู่เนี่ยกำลังค้นหากันอยู่กำลังสนุกสนุกเลยนะครับท่านก็ทรงเห็นบุคคลคนหนึ่งเข้ามาก็เลยเรียกให้มหาดเล็กให้ช่วยกันจับนะครับมหาดเล็กหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเนาะจึงถามถึงรูปพรรณสันฐานถามถึงหน้าตานะครับว่าเป็นยังไงท่านก็บอกไว้ว่าอ้วนๆตัวใหญ่นะครับนุ่งผ้าสีแดงเดินหายเข้าไปทาง ห้องทางทิศตะวันออกนะครับห้องนั้นเป็นห้องสำหรับการจัดรับรองแขกบ้านแขกเมืองแต่พอตัวทูลกระหม่อมเล็กหรือว่าเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ย เดินไปถึงพระบรมรูปของรัชกาลที่3ก็หยุดนิ่งนะครับแล้วก็มองบรมรูปของรัชกาลที่3สักพักหนึ่งท่านก็บอกนะครับก็อุทานขึ้นมาแล้วก็ชี้นิ้วไปยังรูปรูปนั้นแล้วก็บอกว่านี่แน่อีตาคนนี้แหละนะครับก็คือท่านยังเป็นเด็กเนาะท่านยังไร้เดียงสาอยู่ท่านไม่รู้ว่าบรมรูปที่ท่านชี้นั่นเป็นรูปของรัชกาลที่3นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่ากันแบบซุบซิบกันค่อนข้างจะหนาหูเลยนะครับในยุคก่อนแต่ว่าเหมือนในวังเขาก็ห้ามเล่ากันนะครับในสมัยก่อนแต่อันนี้มันก็ 80-90 ปีมาแล้วนะครับก็เลยเริ่มที่จะนำออกมาเล่าสู่กันฟังนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพระวิญญาณของรัชกาลที่3นะครับที่มีข้าราชบริพารไปประสบพบเจอกันในพระราชวังนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ